สวัสดีครับ ผมต้น Prodrive นะครับ วันนี้เราจะมาชมการติดตั้งโช้ค H-Drive นะครับ รุ่น Euro Spec กับ FORD Mustang กันนะครับ โช้ค H-Drive รุ่นนี้นะครับ ในอุปกรณ์ที่ให้มาจะมีโช้คสปริง แล้วก็ลูกหมากของตัวรถนะที่จะต้องทำการเปลี่ยนอันนี้เป็นลูกหมากกันโคลงนะครับสำหรับโช้ค H-Drive รุ่น Euro Spec นะครับข้อดีตัวนี้ก็คือจะมีการปรับ rebound แข็งอ่อน การปรับนะครับก็คือเราจะดู soft กับ hard นะครับจะมีปรับได้ทั้งหมด สามสิบ ระดับนะครับ การปรับสูงต่ำเนี่ยครับจะมีการสไลด์กระบอกได้ รุ่นนี้จะเป็นวาล์วแกนใหญ่นะครับสำหรับการปรับสูงต่ำนะครับเราจะมาดูที่ตัว strut กันนะครับ ก็คือเราจะใช้ตัว strut ตัวนี้ครับเป็นตัวตั้งตั้งระยะในการปรับนะครับ ก็จะมีตัวเครื่องมือมาให้พร้อมนะครับในการในการขันปรับสูงต่ำได้ก็คือที่ตัวสปริงที่ระยะนี้แล้วก็ปรับได้ที่ตัวกระบอกก็คือเราจะเรียกว่าเป็นการปรับแบบสไลด์กระบอกได้นะครับสำหรับโช้ค H-Drive รุ่นนี้นะครับที่ทำการติดตั้งกับรถ Ford Mustang นะครับก็จะช่วยเพิ่มสมรรถนะให้กับตัวรถนะครับ สำหรับท่านที่สนใจโช้ค H-Drive นะครับก็คือจะมีรุ่น S-Spec หรือว่าติดตั้งสำหรับรถญี่ปุ่น แล้วก็รุ่น Euro Spec นะครับสำหรับรถตัวยุโรปแล้วก็หลายๆรุ่นนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาทางช่องทางที่ขึ้นได้เลยนะครับของทาง Prodrive นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ